เหรียญ XRP นะครับ จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และภาพรวมของตลาด Cryptocurrencies ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน เมื่อเราได้ยินว่าอเมริกาเริ่มเปิดไฟเขียวให้บริษัท Ripple นะครับ เข้ามาร่วมในการพัฒนาดิจิตอลดอลลาร์ และเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราก็ไปรับชมในตัวคลิปนี้
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้มีสองข่าวสองประเด็นนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการโอนธุรกรรมของวาฬเกี่ยวกับ XRP นะครับ และก็เรื่องของ ทอม เอมเมอร์ นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรค รีพับลิกันนะครับ เขียนถึงเกรเกนเซอร์ประธานของ เซก นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคดีของ Ripple นะครับ ว่ามีการเข้มงวดเกี่ยวกับ Cryptocurrencies มากไป และสิ่งนี้อาจจะเป็นตัวบ่อนทำลายนะครับ อุตสาหกรรมความก้าวหน้าของ Cryptocurrencies ก็เป็นไปได้หรือนวัตกรรมต่างๆ ซึ่งเอมม่านะครับได้กล่าวทวีตผู้ติดตามถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับของเขานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคำขอนะครับของบรรดาเซกนะครับให้เลิกนะครับ คือว่ามีการผ่อนปรนเกี่ยวกับมาตรการของ Cryptocurrencies มากขึ้นนะครับ ในจดหมายนะครับ มีการลงนามด้วยกันโดยพรรคเดโมแครตนะครับ สี่คน รีพับลิกัน สาม คน และทั้งหมดเป็นสมาชิกของ Congressional นะครับ Blockchain Kansas ด้วยนะนี้ในข้อมูลของ One Alert นะครับ ตรวจจับธุรกรรมของ XRP มูลค่าสูงกว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ โดยเจ้ามือรายใหญ่นะครับ ได้เคลื่อนย้ายเม็ดเงินจำนวนมากเนี่ยไปอยู่อย่างกระดานเทรดนะครับ สูงของกระเป๋าดิจิตอลนิรนามนะครับ ซึ่งการติดตามเลขกระเป๋านั้นพบเห็นการถือครอง XRP กว่า ร้อยล้าน XRP เล็กน้อยนะครับ แม้ว่าปลายทางสุดท้ายนะครับ การโอนเม็ดเงินจำนวนมากเนี่ยจะยังไม่ชัดเจนเนื่องจากกระเป๋าดังกล่าวนะครับ นั้นจะจ่ายเงินเม็ดเงินจำนวนมากนี้ไปยังกระเป๋าดิจิตัลย่อยนะครับจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง แต่ละกระเป๋านั้นไม่ได้ผูกติดกับกระดานคริปโตอื่นๆไว้นะครับ เป็นส่งการส่งสัญญาณนะครับ ที่มาตรงนี้มาจาก Bitstorm นะครับ เป็นการส่งสัญญาณนะครับว่า XRP จะมีการขยับราคาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเราต้องดูสัญญาณต่อไปว่าทาง เซก นะครับ และก็ทางของ คดีความ เซก กับ Ripple เนี่ย นะครับ มันจะมีในทิศทางไหนนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมเชื่อนะครับว่าเป็นกระแสบวกของ Ripple แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เปิดไฟเขียวเกี่ยวกับ XRP ค่อนข้างเยอะแล้ว และ XRP นะครับ หรือบริษัท Ripple เนี่ย นะครับ ก็จะ ทำให้มีโอกาสนะครับ เข้าไปพัฒนาดิจิตอลดอลลาร์นะครับ ในประเทศสหรัฐมากขึ้น ตอนนี้มีข่าวนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ เพราะตอนนี้ นโยบายของเฟดไม่ลด คิว อี ดูเหมือนไม่ลด คิว อี นะครับ แต่มีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุด สองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ณ ตอนนี้บ่งบอกถึงอะไรนะครับ คือสหรัฐเนี่ยเศรษฐกิจก็ยวบยาบนะครับ เจอสงคราม เจอโควิด แล้วก็ธุรกิจบางตัวก็ต้องปิดตัวลงไม่สามารถที่จะทำกิจการต่อไปได้ อันนี้นะครับเป็นผลทำให้ตอนนี้ภาพรวมของเศรษฐกิจไปไม่ได้ดีนะก็ก็ค่าเงินนะครับ โดยเฉพาะ สหรัฐเนี่ยหรือดอลลาร์เนี่ยจะอ่อนค่าได้ สำนักงานข่าวหลายข่าวนะครับ ก็มีการเอาไปเปรียบเทียบนะครับกับความอ่อนค่าของเงินดอลลาร์นะครับ อาจจะอ่อนค่า กว่า ดิจิตอลหยวนก็ได้ ดิจิตอลหยวนอาจจะมาแทน เงินดอลลาร์ก็ได้ แต่เมื่อเรา ติดตามข่าวประจำนะครับ ทางโจไบเดนได้พยายามไฟเขียวนะครับ เกี่ยวกับ Cryptocurrencies มากขึ้น และนวัตกรรมของ Cryptocurrencies มากยิ่งขึ้น อันนี้จะมีผลต่อบริษัท Ripple อย่างแน่นอนนะครับ Ripple มีปัญหากับ เซก เป็นแค่ภาพของการเมืองเท่านั้นนะครับ ที่จะผลิต ดิจิตอล ดอลลาร์นะครับ คือทางสหรัฐยังไม่พร้อมที่จะใช้ดิจิตอลดอลลาร์นั่นเองนะครับ เลยมีปัญหากันยืดยาวมาเป็น สอง ปีนะครับ ทำให้คนที่ถือ XRP ต่างก็รอนะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นวัตกรรมครั้งใหญ่ ผมเชื่อว่าจุดหมายปลายเหตุคือดิจิตอลดอลลาร์ ถ้าเกิดดิจิตอลดอลลาร์เสร็จเมื่อไหร่นะครับ ฉะนั้นดอลลาร์เนี่ย ที่ ไม่สามารถที่จะต่อกรกับดิจิตอลหยวนได้ จะกลับมาแข็งค่าทันที และอาจจะเป็นประตูหนึ่งที่สามารถต่อยหมัดต่อหมัดได้กับดิจิตอลหยวนอย่างเต็มที่เลย และมันไม่ได้มีประโยชน์แค่ด้านด้านการเมืองนะครับ มีประโยชน์ทางด้านเงิน fiat ที่เป็นเงินสกุลดอลลาร์ แถมยังมีประโยชน์กับ XRP XRP อาจจะเติบโตเป็นร้อยเท่า พันเท่า หรือหมื่นเท่าก็เป็นไปได้ และท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่การนำเสนอ อย่าเอาไป เป็นตรรกะในการลงทุนใดๆนะครับ แต่ฟังหูไว้หูมันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ เพื่อท่านจะปรับพอร์ตนะครับ และติดตามข่าวอยู่เสมอนะ เพื่อจะติดตามและปรับพอร์ตให้ในการลงทุนให้เหมาะสมกับการลงทุนที่คุณมีและคุณมีความรู้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ เดี๋ยวเรามีกลุ่ม XRP ด้วยนะครับ ทักมาได้เลย และก็เรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำ ก็ใครสนใจที่จะลงทุนนะครับ ควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุนนะครับ ทักเข้าไปที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์นะครับ การเผา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับในกลุ่ม และสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน นะครับ และสุดท้ายผมฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะติดตามกันนะครับ แล้วเราหวังว่า XRP และ Cryptocurrency โดยภาพรวมจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon